เรียน ท่านอโรชานันทมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี มอบใบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ การมอบ ประกาศนียบัตรในวันนี้จัดขึ้นเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียนนักศึกษาระดับ ปริญญาวิชาชีพปวชชั้นปีที่สามและนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่สองที่สำเร็จการศึกษา ทั้งเป็นการให้กำลังใจแก่นักเรียนนักศึกษาที่ก้าวไปสู่เส้นทางชีวิตใหม่ และเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างสถานศึกษาครูนักเรียนและผู้ปกครอง ตลอดระยะเวลาที่นักเรียนนักศึกษาได้ศึกษาในสถานศึกษาแห่งนี้ นักเรียนได้ตั้งใจศึกษาหาความรู้ฝึกฝนทักษะพัฒนาตนเองในทุกด้าน ซึ่งปีการศึกษานี้ มีผู้เข้ารับการ เข้ารับใบประกาศนียบัตรดังนี้ ระดับปริญญาชีพปวชจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน และระดับปริญญาชีพชั้นสูงปวสจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน รวมเป็นทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบสี่ คน นับเป็นความภาคภูมิใจของชาวเทคนิคนครปฐมเป็นอย่างยิ่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านอโรชานันทมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่รับรางวัลชมเชย
ทุกคนเลยนะครับกระผมนายชัยพิภูผาข้าราชการครูวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมแผนกวิชาสามัญ
และดิฉันนางสาวฐิการภูเล่มคำข้าราช
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านอโรชานันทมนตรีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านอโรชานันทมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี มอบใบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ การมอบ ประกาศนียบัตรในวันนี้จัดขึ้นเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียนนักศึกษาระดับ ปริญญาวิชาชีพปวชชั้นปีที่สามและนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่สองที่สำเร็จการศึกษาทั้งเป็นการให้กำลังใจแก่นักเรียนนักศึกษาที่ก้าวไปสู่เส้นทางชีวิตใหม่ และเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างสถานศึกษาครูนักเรียนและผู้ปกครอง ตลอดระยะเวลาที่นักเรียนนักศึกษาได้ศึกษาในสถานศึกษาแห่งนี้ นักเรียนได้ตั้งใจศึกษาหาความรู้ฝึกฝนทักษะพัฒนาตนเองในทุกด้าน ซึ่งปีการศึกษานี้ มีผู้เข้ารับการ เข้ารับใบประกาศนียบัตรดังนี้ ระดับปริญญาชีพปวชจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน และระดับปริญญา วิชาชีพชั้นสูงปวสจำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน รวมเป็นทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบสี่ คน นับเป็นความภาคภูมิใจของชาวเทคนิคนครปฐมเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลชมเชยในโครงการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนนักศึกษาที่มีผลการเรียนดี นักเรียนนักศึกษาที่รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการองค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ในเทคนิคนครปฐมพร้อมทั้งมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษารุ่น วิษณุทวาราวดี เหตุที่ใช้ชื่อนี้เพราะว่านักศึกษารุ่นนี้เป็นรุ่นที่จบ ขณะที่วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมกำลังจะเขียนประวัติศาสตร์เรื่องทวารวดี ตั้งแต่ ต้น ซอยถึงจุดพระตนเจดีย์ในถนนสามมือเผือกซึ่งจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคมนี้ และให้โอกาสแก่นักเรียนนักศึกษา หลังจากเสร็จสิ้นพิธีมอบใบประกาศเกียรติบัตรตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ
ชั้นเตรียมอุดม และมอบเกียรติบัตรให้กับ สาสาขาวิชาเทคนิคการผลิต นายกฤษดาศรีมาด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ สาขาวิชาเทคนิคโลหะ นายธรรมรัตน์ชาวน้อยด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดสี่ สาขาวิชาไฟฟ้า นางสาวขวัญตารอดกระทึกด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดแปดแปด สาขาวิชาช่างก่อสร้าง นางสาวพีรดากิ่งท้ายด้วยเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม นายพงศกรพลอยแหลม ด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดสาม
สามจุดหกเก้า สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง นายบุษรัตน์จันนาคา เกรดเฉลี่ยวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ นายรัชชานนท์พงษ์คีรี สามจุดเจ็ดหนึ่ง สาขาวิชาช่างก่อสร้าง นางสาวจันทิชา วรทรัพย์ สามจุดเก้าสาม สาขาวิชาสถาปัตยกรรม นางสาวสุชานันท์ผู้ทอง สามจุดเก้าเจ็ด
แห่งประเทศไทย หนึ่ง นายชนะพงษ์ทองเจริญ นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม นายนนทกร พุ่มละหง นายนนทกร พุ่มละหง นายธนพัฒน์ ภักสิริทวีพร นางสาวอรวรรณ กิษณบุญญากุล สาวพิไลวรรณสุจินดา นายเกียรติศักดิ์จำปาศรี นายธีรวุฒิจันมณี
ขออนุญาตอ่านรายนามผู้สำเร็จการศึกษา ลำดับความคุณจากวิชาชีพชั้นสูง นายกิติเมธ อินสุพรรณ นายธนพลทองเจริญ นายชวพล ตุ้มสุวรรณ นางสาวมัทนา โพธิสาระ นายพีรพัฒน์ แจ่มสุข นางสาววิไลวรรณ สุจินดา นายรัชนนท์ เรืองจุ้ย
กิติรัตน์ ทับสุข นายทศพล ผิวอ่อน นายอภิชาติ ทองอุ่น นายพันธการ ทองโบใหญ่ นายพุทธิพงศ์ ศรีพิมพาคม นายรักเกียรติ ใจสว่าง นายวัฒ
ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม แผนกวิชาเทคนิคโลหะ จำนวน เจ็ด คน ดังมีรายนามต่อไปนี้ นางสาวชติการ บุญสว่าง นายไมตรี ผ่องใส นายธนวัฒน์ ชาวนาวิก นายภูริพัฒน์ วงศ์วัฒโท นายอภิชาติ ทองประกวด นายชานนท์ ขำสุวรรณ นายธนวัฒน์ ชูวงศ์วาน
ข้าพเจ้า จิลาโสเพ นายจตุรงค์มาโต นางสาวจิรนันท์ พุ่ม นายเฉลิมเกียรติ แช่มเจียง มา นายณัฐกิตกร พิพัฒน์ นายนิติพัฒน์ ถิ่นมาแพร ตาคำพันเลิศ นางสาวประภาการ คงสิริ นายสหรัฐ ทองจันทร์ นายสินธุวิบุตร สุขสำราญ นางสาวกัญญารัตน์ เอี่ยมละออ นายกิติศักดิ์ เผ่าพึ่ง นายกิติศักดิ์ หลายคน ทีแจ้งทองลำ นายธนโชติ ศรีสุดวานิช นายธวัชชัย โชคชัยชนะ นายเทพอำนวย คงแสง นางสาวนภัสอร ยอดเพชร นายบัณฑิตคำ นางสาวภัทรวดี พลวงศา นายเมฆมงคล ตุ้มหนุ่ม นายศิริศักดิ์
พิพัฒน์ มีเคน นายแทนคุณ แจ้งวิถี นางสาวพีรดา ถิ่นคล้าย นายสรวิทย์ ชัยสิทธิ์สงวน นายอภิวัฒน์ อารามศรี นายเกียรติศักดิ์ จำปาศรี นางสาวอาทิตยา ชมชาติ นายวุฒิชัย กองเงิน
ตุ้มหนุ่ม นายสรวิทย์ เหลืองวัฒนวิไล นายอาทิตย์ มั่งยั่น นายธีรพัฒน์ จันทร์ผาสุข
นายวทัญญู ยิ่งหวัง นายณัฐวุฒิ ชูสงวน นางสาวพรพันธ์ จันสิริ มั่งสุพรรณ นางสาวสุชาดา สกลสวัสดิ์ นายกิติพงศ์ กิติสน
นายวรนันท์นวรัตน์เพิ่มพูน นางสาวสิริวัลเซี่ยงบอก นายสุวิทย์ทองขาว
นายกรวิน คำเจริญ นายคำพงษ์ สอนทอง นายจักรภูมิ ภู่ทอง นายเฉลิมชัย อินทชิดจุ้ย นายชยพร สิงหะ นายธนกร เรืองอิสลา นายภานุพงษ์ โตสูง สาวรัตนา เปรมศักดิ์ นายวรพันธ์ คงปลอด นายดังนี้
ครับผมในลำดับนี้นะครับต้องขอ
เพชร นายชนะชัยเอี่ยมอนุศาสตร์ นายธีรวัฒน์แสงจันทร์ นายศรีเพชร นางสาววิมลบุญสวัสดิ์ นางสาวชุติการสิริเอก นายณัฐนนท์อินทุเมธ นายทัศสิทธิ์แก้วผาน้อย นางสาวนิยาพรฉัตรคำ นายกิติภพโสดามะ นายธวัชชัยนุ่นสัง
เวียงทอง นายสันติกร อรุณรัศมี นายณัฐเบศ โตราศี นางสาววดา อ่อนเที่ยง นายธนรบ สุมี
ชาช่างเชื่อมโลหะจำนวนเก้าคน ดังมีรายนามต่อไปนี้ นายเขชาติอินทรจบ นายยานพจน์ผู้เจริญ นายรัชนนท์พิมพ์สุวรรณ นายณัฐวุฒิแสงสุริยะวงศ์
นายนิรันดร์ รักวงศ์ นายบุญยวีแสงปทุม นายปฏิภาณวงศ์ทองชุม นายธีรดลเวียงทอง นายธีรพัฒน์หอมละมุน นายรัชตะเพ็งจันทร์กิติยายอดยิ่ง นายจิรธนินสอนคุณ นายดนุสรณ์ยอ นายณัฐพลเพชรแสง นายวรากรเหรียญทอง นายนิพัฒน์อินแสง นางสาวพรปวีโตเอี่ยม นายกฤษณะทวีโกวิท นายก้องภพศรีอุ่นดี นายจิรเดชไกรชาติ นางสาวณัฐวรรณชื่นบาน นายทรงภพด่านปาก นายธีรพัฒน์แช่ม
ข้าพเจ้านายวิโรจน์ สิริประเสริฐสุขขออนุญาตอ่านผู้มีรายงานสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมแผนกวิชาช่างเทคนิคจำนวน
นายจตุพลหงแก้วหัวหน้าแผนกวิชาช่างก่อสร้างขออนุญาตอ่านรายนามผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมแผนกวิชาช่างก่อสร้างจำนวน สิบสาม คนดังมีรายนามต่อไปนี้ นางสาวกันติชาวรทรัพย์ นางจิรายุเอี่ยมพินพันธ์ นางนันทการจำปรีชา นายวีรพัฒน์สงวนพันธ์ นายรัตภูมิบุตรชน นายอัครกิจ ถิ่นบางมน นางสาวกะตวงแก้วใจตรง
นางสาวชยานีแซ่ติว นางสาวชฎาพรศรีทองดี นางสาวนิพัฒน์ ดีสงวน นางสาวทิวากร อร่ามมงคลวิชัย นายภาวิน ภูลศรี นายพัสริน เพชรรัก นายปฏิกรณ์ แสงสว่าง
ข้าพเจ้านายณัฐัน แก้วเพชรหัวหน้าแผนกวิชาช่างซ่อมบำรุงขออนุญาตอ่านรายนามผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมแผนกวิชาช่างซ่อมบำรุงจำนวนสิบคนดังมีรายนามดังนี้นายกนกบัวชื่น นายชลินอินทรชิดจุ้ย นายณัฐนัยบุญเพิ่ม นายตะวันมิ่งขวัญ นายธนกิจคล้ายแดงครั้งนางสาวณนิชาสร้อยทองแก้ว นายวีรพัฒน์สุภจินดา
มีรายนามต่อไปนี้ นายกิตพงษ์เย็นใจ นายกันตพลเต็มปี นายชวันวิทย์เอี่ยมมงคล นายชินวัฒน์บำรุงพฤกษ์ นายอนุสุขสวัสดิ์ นายธนวัฒน์กีฬากาหง นายธีรเดชบัวเกต นายณัฐนนท์วงศ์เป็นสุข นายปรเมศ นางสาวสิริวิมลงานมาตี นายสุทธิพลสุนทรสารภูล นายอดิเทพหมู่คำและนายอิทธิกรศักดิ์ทองหง
เรียนท่านประธาน ข้าพเจ้านายชนะพงษ์ทองเจริญ ขออนุญาตนำผู้สำเร็จการศึกษา ผู้ได้รับประกาศนียบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญาณ ขอให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอกล่าวคำปฏิญาณณณเบื้องหน้าท่านประธาน คณาจารย์ และท่านผู้มีเกียรติ ซึ่งชุมนุมกันอยู่ณสถานที่นี้ว่า ข้อที่หนึ่ง ข้าพเจ้าจะยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อที่สอง ข้าพเจ้าจะเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิดสิ่งที่ชั่ว ข้อที่สาม ข้าพเจ้าจะเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว และสังคม ร่วมพัฒนาชุมชน ที่อยู่อาศัย ให้มั่นคงและพึ่งตนเองได้ ข้อที่สี่ ข้าพเจ้าจะแสวงหาความรู้ ด้วยความขยันหมั่นเพียร และประกอบอาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ข้อที่ห้า ข้าพเจ้าจะทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดี ของชาติ มีจิตอาสา ร่วมบำเพ็ญตน ที่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง
ครับผมและขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านอโรชานันทมนตรีกล่าวให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สามและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของ
คณะผู้บริหารสถานศึกษา นักเรียน นักศึกษา และผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้ามีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่นักเรียน นักศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ตลอดจนมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียน นักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความชื่นชมและยินดีอย่างยิ่งกับนักเรียน นักศึกษาทุกคนที่เข้ารับใบประกาศนียบัตร ทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส การศึกษาสายอาชีพถือเป็นรากฐานที่ดีของชีวิต ดังคำกล่าวที่ว่า อาชีวะฝีมือชน คนสร้างชาติ จึงขอให้นักเรียน นักศึกษา ทุกคนได้ภาคภูมิใจที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศ วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมได้จัดการศึกษาด้านวิชาชีพ ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาการด้านทักษะวิชาชีพของผู้เรียนแต่ละคน ตามศักยภาพภายใต้สภาพแวดล้อมที่เป็นมิตร เอื้อต่อการพัฒนาสร้างเสริมคุณภาพชีวิตให้ผู้เรียน มีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เกิดคุณค่าต่อตนเองและสังคม ประกาศนียบัตร ที่นักเรียนนักศึกษาได้รับในวันนี้ เป็นเอกสารสำคัญฉบับหนึ่ง แต่สิ่งที่ท่านได้รับจากการศึกษาในสถาบันแห่งนี้ คือวิชาและความรู้ และทักษะวิชาชีพ ซึ่งจะติดตัวทุกคนตลอดไป วิชาความรู้นี้ไม่มีวันสูญหาย ขึ้นอยู่กับตนเอง จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียน นักศึกษาทุกคนจะนำความรู้ที่ได้รับจากวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมแห่งนี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม โดยยึด มั่นในความซื่อสัตย์สุจริต และเป็นที่ตั้งที่สำคัญจะต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ทั้งพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดและอบรมเลี้ยงดูเรามา รวมถึงครูอาจารย์และสถาบันการศึกษาที่ให้การอบรมบ่มเพาะวิชาความรู้ให้เรามีความรู้ความสามารถที่จะไปประกอบอาชีพต่อไป ในโอกาสนี้ขออวยพรให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนที่เข้าร่วมพิธีมอบใบประกาศนียบัตรในวันนี้ ประสบความสำเร็จในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพตามที่หวังและมีความเจริญก้าวหน้าต่อไป
ครับผมในครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านอโรชานันทมนตรีที่ได้ให้ไปขอเรียนเชิญนายชนะพงษ์ทองเจริญนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้แทนนักเรียนนักศึกษากล่าวแสดงความรู้สึกต่อคณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาพร้อมทั้งน้องๆและเพื่อนๆวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมขอเชิญครับ
เรียนท่านประธานท่านอโรชา นันทมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมคณะผู้บริหารคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนข้าพเจ้านายชนะพงษ์ทองเจริญเป็นตัวแทนของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่สอง มีความรู้สึกยินดีที่ได้มากล่าวความรู้สึกในวันนี้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ข้าพเจ้าได้ศึกษาอยู่ในสถานศึกษาแห่งนี้ข้าพเจ้ามีความรู้สึกผูกพันกับวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม คณะครูและเพื่อนๆ คอยอบรมสั่งสอนคอยเป็นที่ปรึกษาคอยชี้นำแนวทางที่ถูกต้องให้กับเรา ครูเปรียบเสมือนพ่อและแม่ที่คอยดูแลเอาใจใส่เรา ถึงแม้เราจะพลั้งทำอะไรผิดไปก็ไม่เคยที่จะซ้ำเติม มีแต่คอยชี้นำแนวทางที่ถูกต้องให้กับเรา และยังสอนให้จำสิ่งที่ผิดพลาดให้เป็นบทเรียน ผู้ทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา คอยผลักดันเราให้ประสบความสำเร็จ อยากให้เราเป็นคนดีคนเก่งของสังคมและยังคอยเป็นกำลังใจให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่เสมอ นอกจากความรักและความผูกพันระหว่างครูและนักเรียนแล้วข้าพเจ้าคิดว่าไม่ว่าใครในที่นี้ก็ไม่อาจลืมเลือนก็คือมิตรภาพ มิตรภาพระหว่างเพื่อนที่เราได้รับตลอดเวลาที่เราศึกษาอยู่ด้วยกัน ข้าพเจ้าขอสัญญาว่า จะไม่ลืมสิ่งดีๆที่ได้พบจากที่นี่ ขอบคุณความรักความผูกพันที่ครูมอบให้ขอบคุณทุกกำลังใจ ศิษย์น้อมกราบขอบพระคุณคุณครูเหลือ ที่คอยเกื้อเจือจุนหนุนใจฉัน ทุกสิ่งดีที่บัดนี้มีทุกวัน ก็เพราะครูผู้เลอสรรบันดาลมา มีเพียงคำกล่าวเอ่ยเอ่ยให้รู้ แด่คุณครูผู้ชี้ทางการศึกษา ศิษย์วันนี้ดีได้ด้วยปัญญา ก็เพราะครูผู้ชี้ฟ้านำข้าไป ถึงแม้วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้พบกัน แต่มิตรภาพและความผูกพันจะยั่งยืนตลอดไป เมื่อใดที่พวกเราถึงฝั่งฝันแล้วเราจะนำความสำเร็จมาให้วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมและคณะครูครับขอบคุณครับ
บัดนี้นะครับพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับผมจบไปแล้ว
ครับผมขอให้โชว์ปกขึ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางช่างภาพจะประกาศนะครับหนึ่งสองสาม ครับผมและในลำดับถัดไปนะครับ ขอให้เรียนนักศึกษานำปกลงเดิม แล้วก็ให้เรียนนักศึกษานั่งลงครับด้วยความสงบ แล้วขอเรียนเชิญคณะ
สามสองสักครู่ครับสามสอง มองตรงครับสามสองสามสอง ยากกว่า ยากกว่าเด็กนี้ สามสอง เป็นไหนวะเนี่ย ครับผมก็